อันนี้คืออะไรครับพี่กุ๊กไก่
อันนี้คือเตาแก๊สจากเศษถ่านครับผม เตาแก๊ส
เตาแก๊สจากเศษถ่าน
ใช่จากเศษถ่านที่เหลือใช้เหลือจากค้าขายอ่ะ
ครับ
ที่เอามาใช้ ประโยชน์มันอาจจะไม่ได้เนาะใช้เล็กๆน้อยๆอ่ะเราเอามาทำแก๊ส
อืม
ใช้ในครัวเรือนได้เลยครับเอามาทำเป็นแก๊ส
อื ม
นะครับนี่
ไหนขอดูถ่านหน่อยพี่
นี่ครับถ่าน
นี่คือเศษถ่านนะถ้าใคร
ใช่เศษถ่าน
อ่าใครที่มีเศษถ่านเปิดเตาหรือว่าเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยเห็นเล็กๆเนี้ย
อ๋อมันต้องเป็นเล็กๆแบบนี้
ใช่ต้องใส่เล็กๆครับถ้า
อันนี้พี่อบอบเองใช่ไหมถ่านเนี่ยครับ
อบเองครับผม
โอ้ดูท่านผู้ชม
เนี่ยต้องบีบให้มันเล็กเลย
นี่ เนี่ยต้องใช้เล็กๆแบบนี้
ใช่ครับ ต้อง
แล้วแล้วไงต่อพี่
ก็เอามาใส่ในในถัง
เอาใส่เลยครับ
ถังถ่านเลยครับผม ก็จะใส่ไปในนี้ครับใส่มากใส่น้อยอยู่ที่คนใช้ครับใส่มากมันก็ใช้ได้นานใส่น้อยมันก็หมดไวเนาะแต่โดยประมาณแล้วว่ากิโลนึงจะอยู่ได้ชั่วโมงกว่าๆใช่ครับหรืออาจจะเกือบสองชั่วโมงอยู่ที่เราเร่งไฟด้วยถ้าเราเร่งไฟแรงมันก็หมดไวแต่ถ้าเร่งปกติมันก็จะอยู่ได้ชั่วโมงกว่า
ครับ กิโลนึงนะ อืม
กิโลนึงนะ แต่ถังเนี้ยใส่ได้หกโลก็อยู่ประมาณหกชั่วโมงเกือบเจ็ดชั่วโมง
ใส่ถ่านลงไปได้หกกิโล
ใช่ครับ
จะอยู่ได้
เอาตีง่ายๆห้าห้าชั่วโมงนี้ได้สบายๆ
อ๋อ
ครับจนกว่าถ่านในนี้จะหมดเนี่ยก็จนกว่า
อันนี้เขาเรียกระบบอะไรพี่
ก็เป็นเป็นอ่าถ่านเพื่อทำให้มันเป็น syngas ออกมา
ซิงแก๊ส
ใช่เป็นเป็นเป็น syngas เพื่อเอามาใช้ แทนแก๊สหุงต้ม
อืม
แก๊สหลักนะ
ครับ
คือมันเป็นพลังงานทดแทนครับเราไม่ต้องไปรอแค่แก๊สซื้ออย่างเดียวครับตัวนี้เราสามารถเผาถ่านได้แล้วก็เอามาทำเป็นแก๊สได้แล้วก็ประหยัดกว่าถ่านธรรมดาที่ใช้กับเตาถ่าน
อืม
เนาะเพราะเตาถ่านเราใส่ถ่านไปเต็มเตาเราใช้เหลือมันก็จะไหม้ทิ้ง
ครับ ครับ
โดยเปล่าประโยชน์เนาะแต่ตัวนี้สามารถปิดเปิดได้ตลอดเวลาครับผม
อืม
อ่าโอเค
เอาทีนี้มาเริ่มสตาร์ทพี่
โอเคเราใส่ถ่านไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ทำการปิดฝา
ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วเอา ปิดฝา
ฝาก่อนเนาะ ปิดฝาให้แน่นนะครับเพื่อไม่ให้แก๊สมัน
ครับ
แต่มันออกออกก็ออกแป๊บเดียวเดี๋ยวพอแก๊สมันเดินเต็มที่มันก็หยุด อ๋อตัวนี้มันน่าจะปีนเกลียว โอเคอ่ะโอเค
เสร็จแล้วต่อครับ
เสร็จแล้วเราเราจะจุดนะครับของผมนี่จะเป็น
อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นระบบใหม่นะครับซึ่งเป็นต่อยอดมาจากตัวเก่าอ่ะให้ดูตัวเก่าก่อน
ตัวเก่า
ตัวเก่าที่ทำกันก็จะเป็นรุ่นนี้
อ๋อคือที่หลายคนเขาทำกันจะเป็นแบบนี้
ใช่ที่หลายคนเขาจะทำรุ่นนี้ก็จุดอย่างนี้มันอาจจะดู ไม่ค่อยสวยหรือว่าใช้งานมันจะไม่สามารถเติมถ่านที่ขณะเราใช้งานได้หมดก็ต้องหยุดใช่ไหมครับ
ครับ
แต่แต่รุ่นใหม่มันจะเติมถ่านได้ตลอดเวลาฮะถ่านหมดเราเติมได้ตลอดเวลาตัวนี้คือรุ่นเก่า
อืม นี่คือรุ่นเก่าที่ว่าเขาไปใส่มอเตอร์ไซค์ทำมอเตอร์ไซค์วิ่งอะไรเงี้ยนะพี่
ครับผม ใช่ก็จะเป็นทรงนี้ครับครัวเรือนก็จะเป็นทรงนี้รุ่นเก่าแรกๆครับก็พัฒนามาเป็นตัวนี้
ครับ อืม ตัวนี้
อ่าตัวนี้ก็ ก็ต่างจากตรงนี้คือจะเป็นโต๊ะเลย
เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะให้เลย
จะเป็น เป็นโต๊ะให้เลยครับผมแล้วก็ใส่ถ่านได้เยอะขึ้นครับผมแต่ระบบจุดตัวนี้ยังเป็นระบบเก่าอยู่
อืม ครับ
ต้องก้มลงมาจุดด้านล่าง
อ่าฮะครับ
ครับผมแต่ทีนี้ คนมีอายุหน่อยเขาจะก้มไม่ค่อยไม่ค่อยได้ปวดหลังปวดเอวเนาะก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวใหม่
ครับ ครับ ตัวใหม่
ตัวใหม่ตัวนี้ เพื่อให้จุดสะดวกสบายใช้งานง่ายยิ่งขึ้นสะดวกสบายครับผม
ไหนนี้ทีนี้รุ่นนี้เราจะจุดตรงไหน
อันนี้ อ่าตัวนี้
เปิดตัวนี้ออกมา
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นท่อดูดเปิดตัวนี้ก่อนครับอ่าตัวนี้จะเป็นตัวท่อดูดนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวจุด ตัวจุดจะอยู่ด้านบนนะครับผม
ครับ
มันจะง่ายไม่ต้องไปก้มมุดเหมือนตัวเก่าเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่นะครับ
ชึบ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 
อ่าทิชชู่นะครับนี่แล้วก็เอาเศษถ่าน สัก สามสี่ก้อนก็ได้ เอามาห่อ เอา
ครับ
มาห่อถ่านหน่อยไอ้กระดาษทิชชู่ห่อนะครับ เพื่อเป็นตัวจุด อ่า ห่อแล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้ เพื่อให้จุดได้ง่ายขึ้นอ่าใส่สักสองรอบแล้วกันเพื่อมันให้มันติดไว
ครับ
นะครับ ใช้เศษถ่านอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็กระดาษทิชชู่ห่อ จะจุด ติดช้าติดเร็วอยู่ที่คนทำนะครับคุณใส่ถ่านน้อยมันอาจจะติดยากนิดนึง คือจะจุดเป็นก็จะเร็วก็ใส่ไปอย่างนี้ โอเคครับผมกระดาษทิชชู่เติมไปอีกนิดนึง
อัดเข้าไปอีก
ครับผมอ่าอย่างนี้แล้วก็ไฟจุดได้เลย
อ๋อ ไฟจุดเลย
อันดับแรกก่อนจะจุดก็ทำการเปิดพัดลมก่อนครับ
เปิดพัดลม
ครับผม อ่า
ดูท่านผู้ชม
เปิดพัดลม
อ๋อมีมีพัดลมตัวเล็กอยู่นี่
อ่า ก่อนจะจุดเราทำการเปิดพัดลมเพื่อมาดูดตรงนี้
ครับ
เพื่อมาใส่ตรงนี้เอามาจิ้มไว้นิดเดียวเพื่อให้มันดูดตรงนี้ครับให้มันดูดไฟเข้าไป ลมแรงจัง นะครับให้มันดูดไฟลงไป เห็นไหม มันจะดูดไฟเข้าไปครับ พอมันดูดถ่านตรงนี้ติดปุ๊บ มันจะปล่อยอย่างนี้ได้ให้มันดูด ถ้าถ่านตรงนี้ติด แล้วก็เอาพัดลมมาใส่
เอาใส่เลย
ใส่ได้เลยครับผมเนี่ยเป่า
อ๋อ
ก็เป่าได้เลยครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้เพื่อให้แก๊สไปออกตรงนู้นเลย
พอปิดตรงนี้ปุ๊บ
ครับมันจะออกนี่ไม่ได้มันก็จะไปออกหัวเตา
แล้ว มันก็จะมาออกตรงนี้
ครับผม
ท่านผู้ชม
เนี่ยแก๊สแต่รอสักพักนะครับให้เขาสะสมแก๊สก่อน พอพอฟันออกปุ๊บไม่ใช่มาติดปั๊บนะครับเรารอแป๊บนึงเพื่อให้เขาเกิดสะสมแก๊สก่อน
ครับ
อาจจะมีควันนิดนึงครับช่วงแรกๆ
นี่ท่านผู้ชม พัดลมตัวนิดนึง
อ่าพัดลมสิบสองโวลต์ครับ
สิบสองโวลต์
อ่าเราปิดตรงนี้ก็ปล่อยอยู่อย่างนี้นะครับรอให้เขาสะสมแก๊สก่อน
ครับ
ก็รอสักพักนึงรอให้ไฟลงเขาลงไปติดอยู่ข้างล่างนี้ก่อนครับผม
อื
อ่าเพื่อให้ไฟ
มไฟมันก็จะไปติดแดงอยู่ในนั้น
ใช่ครับ ก็รอปั๊บหนึ่งไฟยังไม่ไป เมื่อกี้ควันจากกระดาษทิชชู่
อ๋อ
ก็อาจจะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นระบบเก่าจุดด้านล่างมันจะติดเร็วเพราะว่าเราไปจุดที่ตัวตัวห้องเผาไหม้เลยใช่ไหมแต่ตรงนี้ทำให้มันสะดวกสบายขึ้นแต่ว่าก็รอนิดนึงเพื่อให้ไฟเขาตกลงไปไหม้ข้างล่างก่อน
ครับ อ๋อ
ครับผมแต่แต่มันสะดวกตรงที่เราไม่ต้องมุดเข้าไปข้างล่างเหมือนรุ่นเก่า
ไอไอชุดนี้มีลูกค้าจองเรียบร้อย
มีครับพวกนี้ของลูกค้าทั้งนั้นเลย
อ๋ออันนี้เท่าไหร่พี่
ครับผม ตัวนี้สี่พันแปด แต่ครบชุดเลยใช่ผม
สี่พันแปด ครบชุดเลย
ส่งให้ฟรีด้วย
ไปถึงเอาถ่านยัดเข้าไปเปิดพัดลมเสียบไฟ
ใช่ครับใส่ถ่านตรงนี้แล้วก็จุดไฟให้ติดแล้วก็ใช้งานได้เลย แต่ตัวนี้รู้สึกว่าไฟจะติดช้า
อืม ครับ
คือตรงเนี้ยเขาจะอยู่แค่ตรงนี้ถ้าเราใส่ก็ไอใส่ถ่านดีๆใส่อะไรดีๆเขาจะจุดติดเร็วเพราะรอให้กระถ่านเขาตกลงมาตรงนู้นก่อนตกลงไปในห้องเผาไหม้ก่อน
อือฮึ
อ่า แต่ก็ไม่นานมันอยู่ที่เราจุดตรงนี้ถ้าเราจุดดีมันก็ติดไวถ้าจุดช้ามันก็อาจจะรอแป๊บหนึ่ง
อืม
ครับผม
แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง
แต่ ใช่รอให้เขาสะสมแก๊สก่อนแล้วก็ติดปุ๊บเขาจะสะสมแก๊สมากๆมากๆเข้ามันจะแก๊สก็จะวิ่งออกมาที่หัวเตา ถึงจะใช้งานได้ครับผม
อ๋อ พัดลมเนี่ยเรามี ทั้งระบบอ่า ดี ซี แล้วก็สองร้อยยี่สิบ
ใช่ครับเสียบไฟบ้านก็ได้ใช้พลังงานแบตเตอรี่ก็ได้
อ๋อ
ครับผมมันจะเป็นไฟ ดี ซี สิบสองโวลต์ครับ
นี่หลายคนสงสัยนะที่ผมเห็นหลายคนบอกทำไมไม่เอาถ่านไปจุดไฟเลย
ใช่
ทำไมจะต้องเอามาทำเป็นระบบนี้คือนี่ครับท่านผู้ชมถ่านที่มันแบบว่าเล็กๆเศษถ่าน
อ่า ใช่ มันเป็นเศษถ่านเหลือใช้ที่มันไม่ใส่กับเตาไม่ได้
อืม
หรือถ่านที่มันใหญ่ก็เอาไปทุบเพื่อมาใช้ทำไมไม่ใช้กับเตา
ครับ
การประหยัดไม่เหมือนกันครับนะ
แล้วแต่คนจะสะดวก
ใช่แล้วไม่ตัวนี้จะประหยัดกว่าเตาเตาถ่านธรรมดา
ประหยัดกว่า
ประหยัดกว่ายังไงคือเราใส่ถ่านลงไปในเตาใช่ไหม
ครับ
เราใช้งานเสร็จ ถ่านในเตายังเหลือเยอะทำไงอ่ะน้อยคนที่จะเอาถ่านนั้นมาดับเพื่อเก็บไว้ใช้ส่วนคนก็ปล่อยทิ้งเลยมันก็สูญเสียถ่านทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับแต่เรามาใช้กับเตาแก๊สตัวเนี้ย
ครับ อื ม ครับ
เราหยุดใช้เราก็ปิดถ่านก็ยังอยู่
ครับ
เราจะใช้แล้วก็มาจุดใหม่ก็จะประหยัดตรงนี้
เติมใหม่เติมใหม่จนแบบสุดท้ายเราค่อยเอาขี้เถ้าออก
ใช่ครับ ใช่ครับที่เท่าก็จะไม่ค่อยมีจะไม่จะไม่มีเลยมีน้อยมาก
เหลือเศษที่มันเหลือเหลือน้อยมาก
เหลือเหลือเป็นซิลิก้า ก้อนแข็งๆเหมือนเม็ดหิน
ครับ อืม
อ่ามันจะเหลือไม่มีขี้เถ้าเหมือนเตาถ่าน
โอ้ครับผม
ธรรมดาครับผม นานมากถึงจะมีแล้วก็เก็บ มีประตูปิดเปิดอยู่ข้างล่างครับ
มีประตูปิดเปิดที่เอาขี้เถ้าออก
เอาขี้เถ้าออก ใช่ครับผม
นี่ท่านผู้ชมมาดูตากล้องมานี่ตรงนี้อ่า อันนี้คือตรงที่จุดเอาถ่านเอาเอาเศษเหลือออกใช่ไหมพี่
อ่า เอาเศษเอาเศษถ่านออกครับผม
อื
เอาเศษถ่านออกจะเอาออกตรงนี้
ม
แต่จริงๆถ้าจุดจากข้างล่างก็จะเร็ว
ยอดเลยครับ ครับ
คือว่ามันไปไปเผาไหม้ถ่านเลยไม่ต้องรอให้มันตกแต่ว่าความสะดวกอย่างนี้มันจะสะดวกกว่า คือจะไม่ต้องไปก้มไง
อืม สุดยอดเลยครับผู้ชม
รอแป๊บหนึ่งครับผม
ตอนนี้คือรอ
รอให้แก๊สเขาสะสมก่อน
รอ ให้
ให้เขาสะสมแก๊สเยอะๆอันนี้แก๊สเริ่มมาละแก๊สเกิดแก๊สเริ่มแน่นละ
อ่ะฮะ
แต่วันนี้ลมแรงคือเตาพวกนี้ไฟเขาจะสู้ลมไม่ค่อยได้
ครับ อือฮึ
ถ้าลมแรงๆนะแต่ลมแค่นี้พอได้แต่รอแป๊บนึงครับรอ
ซีนแก๊สเนี่ยมันก็คล้ายๆกับพวกอ่าแอล
อ่ะ
พี จี อะไรนี่ไหมพี่
ใช่แต่มันปลอดภัยกว่ามันไม่ระเบิด อย่างเตาแก๊สเนี่ยถ้าเราปล่อยให้สมมุติว่านี่เป็นเตาแก๊สนะถ้าปล่อยให้แก๊สออกอย่างนี้นะเป็นไงครับเหม็นแล้วก็สะสมในห้องระเบิดได้แต่ตัวนี้ไม่ติดไฟครับผม
อืม ครับ อ่า มีจุดว่าไฟ
จะไม่ติดไฟข้างนอกจะติดไฟเฉพาะอยู่ตรงนี้
ครับ
จะติดไฟเฉพาะอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย
เอากล้องมาใกล้ดู
อ่า ใช่ครับ
นี่ควัน
นี่ก็นี่นี่ถ้าเป็นแก๊ส แอล พี จี หุงต้มทั่วไปนะถ้ามีแก๊สออกมาแบบนี้นะถึงก็จะอยู่ในห้องถ้ามีประกายไฟจะระเบิดทันทีแต่เตาแก๊สพวกนี้ไม่เป็นไรครับผม
ครับ อืม
อ่าเดี๋ยวจุดให้ดูมันมันจะไม่มันจะไม่ติดไฟครับผม
มา
มันจะไม่ติดไฟเลยจนกว่าเขาจะสะสมแก๊สได้เยอะ ตอนนี้คือแก๊สยังน้อยอยู่นะ
แก๊สยังน้อยอยู่
ใช่แก๊สยังน้อยอยู่รอแป๊บนึง เดี๋ยวอันนี้รอแป๊บนึงเนี่ยแก๊สเริ่มเริ่มมาแรงแล้วรอให้เขาอัดเต็มที่ก่อน
ครับ
อาจจะเสียเวลารอนิดนึงแต่ว่าประหยัดแน่นอน เพราะว่าไม้ที่เราเอามาเผาถ้าเราไม่มีเศษถ่านเราจะใช้ ไม้เล็กๆน้อยๆครับเอามาเผาถ่านเอามาเผาทำถ่านนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง
คือเราสามารถ ทำเตาเผาถ่านเล็กๆเอาไปใช้ก็ได้
ใช่ ใส่ไม้เศษไม้ไม้ตะเกียบไม้เออ
เป็น
กะลามะพร้าวพวกเนี้ย
ไม้ไผ่อะไรก็ได้
ใช้ได้หมด ไม้ไผ่ยิ่งดีครับผมถ่านไม้ไผ่จะดี แก๊สยังมาน้อย แต่ผมเอาไอ้นี้ตั้งมันจะสะสมแก๊สได้เร็วกว่า
อือฮึ
ยัง <laughs> รอแป๊บหนึ่ง ก็ตัดไว้ช่วงมันมาแล้วค่อยนั่นต่อ
นี่ตากล้องไปดูซูมแก๊สมาแล้วครับท่านผู้ชม
ต่อเลย นี่ แก๊สมาแล้วครับแต่ว่ามันมองไม่เห็นนะมันใส
อืม
ต้องซูมดูใกล้
เห็นไหมตากล้องแก๊ส
ๆเห็นไหมมองเห็นแก๊สไหม ไม่ใช่มันไม่แรงนะครับแรงนะแต่ว่ามันใสครับผม
ไม่ต้อง หนึ่งนะ อ่านี่
ต้องดูดีๆ
อ่า ภาพที่ออกมาจากกล้องเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นเปลวไฟนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้มันยังกลางวันอยู่ อ่าแสงมันเยอะอยู่
ครับ แต่แต่ความร้อนร้อนไหม
แต่ผมดูเนี่ยก็คือความร้อนมันมาแล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจุด
หม้อเริ่มแล้วเริ่มเริ่มจะเดือดแล้ว
จุดไฟให้ดู
เอานี่
นี่นี่นี่
ดูครับพี่ก็จะจุดไฟให้ดู นี่เห็นไหมเปลวไฟ ที่มันอยู่ข้างหม้อเนี่ย ดู
ลมแรงด้วยเห็นไหม ถ้าไม่มีไฟมันจะไม่ติดทิชชู่
อือฮึ
นี่นะ เห็นไหม
นี่ไง
ไฟมันมาแล้วแต่มันมองไม่เห็นครับผม
ของแท้เลยมีแก๊ส เพียงแต่ว่า
มันแก๊ส
ผมยังไม่สามารถที่จะจะจะทำให้ท่านผู้ชมเห็นแสงไฟแสงแสงไฟของแก๊สได้
แดดแดดเต็มที่ได้เพราะลมแรงด้วยวันนี้
อืม
<laughs> แต่สู้สู้ลมได้ระดับหนึ่ง
ถ้าเกิดเราเราเลิกใช้เนี่ยเราก็ปิดพัดลม
เลิกใช้เราก็ปิดพัดลมมันก็ดับเลยครับแล้วก็ฝาเกลียวปิดไว้
ปิดฝาเกลียวไว้
ใช่แล้วถ่านไฟข้างในก็ดับเราจะใช้แล้วก็มาเปิดใช้ได้มันจะประหยัดตรงนี้แหละเราสามารถปิดเปิดได้ใช้งานได้ตลอดเวลา
เราเลิกใช้เนี่ยเราก็ปิดพัดลมปิดฝาไว้
ปิดพัดลม ปิดฝาไว้เพื่อให้ถ่านมันดับ
พอเราจะใช้เราก็เปิดออก
เปิดออกแล้วก็จุดใหม่
จุดใหม่
แล้วรอแป๊บหนึ่งให้เขาเกิดแก๊สสะสมแก๊สก่อนพอสะสมแก๊สแล้วก็จุดใช้งานได้เลย
อืม โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
อันนี้ยกหม้อออกให้ดูเปลวไฟ
ครับ แล้วก็มาใกล้เขาจะ พี่จะยกหม้อให้ดูเปลวไฟ
มองเห็นไหม
อือฮึ
ซูมดูใกล้ๆก็ได้อันนี้มันกลางวันนะมันมองไม่ค่อยเห็น
นี่ครับ
อ่าเอาเงาบังเห็นไหม นี่คือแก๊สจาก เศษถ่าน
อื
ใช้งานได้จริงปลอดภัยครับ
ม ไหน ดูท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นเปลวไฟนะ
อ่า อ่าเพราะไฟมันใสครับมองเห็นไหมครับ
เห็นอยู่โอ้ในกล้องเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชม
ครับผมไฟก็ใสมาก
นี่
อ่าแล้วก็ตั้งหม้อลงไปใช้งานได้เลยครับ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต้องกลัวระเบิดไม่มีกลิ่นเหม็นเหมือนแก๊ส แอล พี จี
นั่นเลยครับ โอ้โห
ตัวนี้ใช้งานสะดวกสบายครับ รอแป๊บ
เดือดแล้วกำลัง
กำลัง
กำลังเดือดแล้ว
ใช้งานสบายใจครับผม ไม่ต้องกลัวระเบิดไม่ต้องกลัว ว่าจะ มีกลิ่น
ครับ
ตัวนี้สามารถเร่งไฟเบาไฟได้ทั่วไป ครับผม
สุดยอดเลยท่านผู้ชม
แล้วตัวนี้เราจะไม่จำเป็นต้องถ้าไฟเดินแก๊สเดินดีแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเปิดพัดลมแรง เพื่อประหยัดถ่าน
ครับ
เราต้องการแค่ไฟ เบาๆ เพื่อให้พอแก๊สเขาออกแล้วเขาก็จะออกเลยครับ
นี่ท่านผู้ชมที่เบาแก๊ส
อ่าตรงนี้เป็นที่
อ๋อพัดลมมันเร่งได้
เร่งได้ครับผมถ้าอยากไฟเบาๆแล้วก็เบาตรงนี้ ถ้าอยากได้แก๊สแรงๆอัดเต็มที่ช่วงต้องการไวเราก็เร่งเร่งขึ้นอย่างนี้ครับไฟก็จะพุ่งเลย แต่ตอนนี้มันมองไม่เห็นเปลวไฟเนาะเสียดายมากถ้าเป็นกลางคืนจะจะเห็นไฟยุบ ขึ้นลงขึ้นลงตามแรงพัดลมครับผม
ครับ
อ่า ทีนี้ก็สังเกตดูไอร้อนที่มันขึ้นมาข้างๆเตานั่นคือเปลวไฟนะครับ ก็จะร้อน
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้น้ำเดือดให้ดูว่ามันมีไฟจริงไหม
ดูท่านผู้ชม โอ้โหเปลี่ยนถ่านเป็นแก๊สเป็นซีนแก๊สนะครับ
ให้ ครับผม
เอ่อเหมือนเราเปิดเตาแก๊สเลยนะครับท่านผู้ชม อาจจะยังมองไม่เห็นเปลวไฟนะ
กลางแจ้งด้วยมีแดดส่องด้วย <laughs> ต้องหาเงามาบังเพื่อจะเห็น
เกือบพอละ สักครู่รอสักครู่
สักครู่
โอ้โหแล้วแนวคิดนี้ได้มาจากไหนพี่ ทีแรกเริ่มเดิมที
ก็ พัฒนาต่อยอดมาจากเออ เหมือนอ่าจริงๆแล้วผม พัฒนามาจาก การเผาถ่านครับผม
ครับ
การเผาถ่านจะใช้เตาน้ำมันจุด แล้วบังเอิญผมเมื่อก่อนเลยอ่ะผมทำเตาชีวมวล
ครับ
เตาชีวมวลจากไม้ จากถ่านพวกเนี้ยพอเราใส่ถ่านลงไปเตาชีวมวลถ่านนะ
ครับ
ไฟมันจะพุ่งออกมาเป็นแก๊สเลยก็คิดหาวิธีต่อยอดตรงนั้นตั้งแต่แรกเริ่มเมื่อห้าหกปีที่แล้วนะครับผมมันก็เลยเอาพัฒนามาเรื่อยๆจนมาเป็นเตาตัวเนี้ย
อืม ครับ
จุดไฟเผาแล้วก็ทำเดินท่อเดินอะไรออกมามันได้ผลครับผมอ่าแล้วก็ไปดูจากใน YouTube อาจารย์หลายๆท่านที่เขาทำทดลองกันดูก็เอามาพัฒนาต่อยอด
ตั้งแต่พี่ทำมาเนี่ยขายได้ไปกี่อันแล้วพี่
คือตัวนี้เพิ่งเพิ่งมาทำจริงจังครับเพราะว่าหลักๆผมทำเตาน้ำมันอยู่ครับแล้วก็พวกเตาชีวมวลเตาฟืนเตาถ่านชีวมวลพวกนั้นจะใช้ฟืน
อืม
เป็นแก๊สชีวมวล
ครับ
ครับผมพัฒนามาเป็นเตาถ่านตัวเนี้ยก็เพิ่งทำ เพิ่งทำออเดอร์ตอนนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆครับผม ก็เกือบยี่สิบชุดละ
โอ้ ผู้ชมรูปทรง
น่าจะยี่สิบชุดละมั้งเพราะยังต้องไปดู
รูปทรงก็สวยเหมาะในการใช้
ครับผม ร้อน น่าจะเริ่มแล้วเริ่มละมันก็เตาแก๊สดีๆเรานี่แหละครับ กำลังเริ่ม
แสดงว่า เราเวลาไปอยู่ไร่อยู่สวนแค่มี
แล้ว
จุดกำเนิดพัดลมจะเป็นโซลาร์เซลล์อะไรก็ได้นะ
ใช่ครับ โซลาร์เซลล์ก็ได้แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้
อื
สามารถต่อพ่วงเลยแล้วมีข้อดีคือหม้อเขาไม่ดำครับแต่เขาจะเป็นคราบขาวๆแค่เนี้ยจะล้างง่ายเห็นไหม
ม ครับ
ถ้าเป็นเตาถ่านธรรมดาหรือว่าเตาฟืนอ่ะหม้อจะดำ เตาน้ำมันยังมีโอกาสดำแต่ตัวนี้จะเป็นคราบขาวครับผมล้างก็หลุดออกเลย
อืมแล้วแล้วอันนู้นอ่ะพี่อันนู้นใส่ หม้อดำไหม
อ่าถ้าเร่งไฟเต็มที่ไม่ดำเขาจะเป็นคราบขาวเหมือนกันแต่เขาจะออกเหลืองๆตัวนู้นไฟยังไม่หมดเลยเกินครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง
อื ม นู่นนะผู้ชม ยังไม่หมดเลย ยังอยู่ตรงนั้นอยู่
ใช่
โอ้โห
ตัวนี้ไฟแรงเอ้ลมแรงด้วยแล้วก็กลางิ
ถ้าเก ดท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรอยากได้เตาเนี้ยพี่
ก็
ติดต่อได้ที่
ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หก หนึ่ง สาม หก เก้า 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 ครับผม ก็
หรือว่ามารับชมของจริงอยู่ที่ไหนครับ
อ่าบ้านสายโทห้าใต้ครับผมตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมมาดูของจริงได้ครับมาเรียนรู้ได้ครับผมไม่หวงครับผมแต่อย่าโทรมาถามไม่มีเวลาอธิบายเพราะขั้นตอนมันเยอะคุณต้องมาศึกษามาเรียนรู้มาทำเอาเองครับผม
ครับ <laughs> ครับ อื
มาได้เลย
มอันนี้ใครมีฝีมือช่างอยากเรียนรู้ก็ได้เลย
มามาได้เลยครับ
ไม่ห่วงใช่ไหมพี่
ไม่หวงครับแต่จะไม่จะไม่โทรคุยครับ เดี๋ยวไม่มีเวลาทำงาน
ครับ
มาเรียนของจริงดีกว่าครับ
มาถึงที่เลย
มาถึงที่เลยครับมาได้เลยแจ้งล่วงหน้ามาด้วยนะครับอาจจะไม่อยู่บ้าน
โอ้ นี่ ครับ
เดี๋ยวมาจะเสียเที่ยวครับผม
สุดยอดเลยท่านผู้ชม เดือดอะไรบ้างพี่ ลองเปิดดูซิ โอ้โห
อ๋อแรงขึ้นเรื่อยๆนะ แรงขึ้นเรื่อยๆน้ำก็เยอะอยู่
ได้แล้วนี่ก็เดือดแล้ว
ทีนี้ก็หุงต้มได้แล้ว
อืม
ก็รอสักพักหนึ่งแก๊สถ้าเขาได้แรงแล้วเขาแรงเลยนะพอแก๊สเขาสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆไงพอแก๊สเต็มที่มันก็จะแรงเต็มที่เลย
ครับ
นี่ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเร่งขึ้นอีกหน่อยเพื่อให้มันเร็วขึ้น เร่งไฟขึ้นอีกหน่อย โอเค
หม้อไม่ดำเลยท่านผู้ชม
ต้องหาเงามาบังถึงจะมองเห็น แดดเข้าด้วย <laughs> มองเห็นไหม ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นพี่
ไม่ค่อยเห็นเนาะ
แต่ถ้าถ้าดูด้วยตาเห็น
อ๋อถ้ากล้องจับภาพไม่ค่อยเห็น
อืม
มันใสนะครับแก๊สมันใสมากตัวนี้ มันอยู่ที่ไม้ด้วยนะถ้าไม้เนื้อเนื้อแข็งเนื้อดีนี่ไฟเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ย
อื
ถ้าเป็นพวกไม้ผุๆอ่ะไฟก็อาจจะไม่ไม่ค่อยแรง
ม
ไม้แข็งก็ถ่านจะอยู่ได้นานไฟจะอยู่ได้นานด้วย
ครับ
ก็หลักๆก็แน่ๆก็คือกิโลละชั่วโมงอ่ะเอาแบบ
กิโลละชั่วโมง
ใช่กิโลละชั่วโมงแต่มันเกินอยู่แล้วครับมันอยู่ที่เราเร่งด้วย เร่งเบาเร่งแรง
ครับผม
อันนี้ก็น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือด
เดือดแล้วท่านผู้ชม
ก็ทำ
แก๊สจากถ่าน
ทำกับข้าวได้เลย
ซีนแก๊ส นี
ครับผม
่
เดี๋ยวปิดฝาเพื่อให้เร็วขึ้น แจ้งมาครับจะได้ลดระดับลง
อือหือ
ลดระดับสำหรับหม้อก๋วยเตี๋ยว
ความหมายคือพี่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้
ปรับระดับได้ครับผมมันมีโครงสร้างมีอยู่แต่ไม่ได้ดึงออกมาอันนั้นของลูกค้าสั่งหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ
อื
มันจะต้องลดระดับตรงนี้ลงมาเพื่อให้ตั้งหม้อพอดี
ม
ไม่ได้
ใส่ถ่านไปเต็มแท่งนั้นนะพี่
ตัวนี้มันสามารถเติมได้ตลอดเวลาครับ ถ้าเป็นรุ่นรุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยอ่ะลองดูรุ่นแรกรุ่นแรกเริ่มเนี่ยมันไม่สามารถเติมถ่านได้ในขณะที่เราใช้งาน
อ๋อ ครับ
นะแล้วรูปทรงเขาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง
อืม
มันก็ต้องการความสูง เพราะว่าต้องการการสะสมแก๊สให้แรงขึ้นครับผมแล้วก็ไม่สามารถเติมถ่านได้
ครับ
ก็ตัวใหม่นี่สามารถถ่านหมดเมื่อไหร่แล้วก็เติมได้ตลอดเวลาเราใช้งานอยู่แล้วก็เปิดเติมถ่านได้เลยมันไม่ร้อนครับผม
อืม เราเปิดได้เลย
เปิดได้เลย ไม่ร้อนจับได้เลย
อ
แต่ตัวนี้มันจะปิดแน่นนิดนึง
ื ม
ถ้าอยากจะเปิดก็เปิดได้เลยแต่ถ้าเราเปิดปุ๊บไฟตรงนี้จะดับปุ๊บเราก็เติมถ่านเติมเต็มแล้วก็ปิด
ครับ
แล้วก็มาจุดใหม่แค่นั้นเอง
อื ม
ครับผม
โอเคครับท่านผู้ชม ดูดิ
มันมีข้อดีตรงที่สามารถเติมถ่านได้ตลอดเวลาครับตัวใหม่
ครับ ทะเล
ครับ หม้อไม่ดำครับจะเป็นคราบขาวๆอย่างนี้ ใช่มันล้างง่ายแล้วคราบพวกนี้มันล้างง่ายนะ
ครับ
มันมันไม่ต้องไปขัดอะไรมัน โดนน้ำโดนน้ำยาล้างจานมันก็ออกแล้ว
โอเคพี่เดี๋ยวผม